ค่ะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บางวันที่ไม่ได้ขึ้นเวทีมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ พอดีว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ต้องค้างคืนที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะแต่เมื่อไหร่ที่กลับมาที่กรุงเทพแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมก็จะนั่งอยู่แถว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 ซุ้มพยาบาลทางด้านโน้นนะคะถ้าใครเดินผ่านก็จะได้เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะถ่ายละครอยู่ที่ต่างจังหวัดแต่ก็พก โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ตลอดเวลานะคะแล้วก็เวลาที่ได้ยินข่าวที่ไม่ดีนะคะมีคนมาทำร้ายหรือว่า คุกคามพี่น้องของเราคนไทยที่รักแผ่นดินทุกคนเนี่ย จอยก็ได้ร่วมทุกข์ไปด้วยเหมือนกันก็รู้สึกเสียใจด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าความเสียใจนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้พวกเรากลัว แต่กลับรู้สึกว่าเรายิ่งต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรายิ่งต้องช่วยกัน โดยเฉพาะเวลาที่เราสามัคคีกันพร้อมใจกันที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับประเทศไทยเราเนี่ยมันมักจะมีเสียงต่างๆที่พยายามจะมาข่มความกล้าของเราความกล้าที่จะทำความดีของเราให้เรากลัวให้เราไขว้เขวแต่ทำกับเราได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราคิดดีแล้วทำดีแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ถึงที่สุดนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจกับความเป็นคนไทยของทุกคนค่ะ ก็นำเพลงนี้มาฝากนะคะ อยากให้ภูมิใจ กับความเป็นไทยนะคะแล้วก็คิดเหมือนทุกคนว่าอยากให้ประเทศไทยของเราสยามของเรากลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มด้วยค่ะ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ ขอบคุณค่ะ คนไทยทุกคนนะคะแม้แต่จอยนะคะเกิดมาตั้งแต่เล็กเนี่ย ถูกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะสั่งสอนอบรมแล้วก็ปลูกฝังจิตสำนึกที่รักชาติแล้วก็ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะคะ แล้วโตมาเรื่อยๆจอยก็ได้เห็นจริงอย่างที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะคะ เพราะจอยเห็นแล้วว่าคนที่กตัญญูต่อแผ่นดินอยู่ได้ คนที่เนรคุณต่อแผ่นดินอยู่ได้ไม่ได้คะ ก็เคยอยู่ไม่ได้แล้วนะ ก็ไม่เข็ดเนาะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งมาให้ฟังนะคะเพลงนี้ก็ไม่เน้นเรื่องความหมายเท่าไหร่แต่แหมต้องเอามาให้ซ้อมรำกันนิดนึงเตรียมไว้สำหรับวันฉลองชัยชนะค่ะ
สาวคนด
คือน้อง ไผเด้น้อง สิจองไปซ่อนปอง ใต้ผู้ฟังลำเพลิน โปรดสงสารอีน้อง ร่ำร้อง แม่นสมมา อ้าวดูลีลาของพวกเราหน่อยแล้ว โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ ชอบผันแปรรักไม่แน่ไม่แปรผันก่อนเคยรักถนอมดังดวงจันทร์ ส่วนพี่นั้นเป็นอย่างลืมลงคอพอพระไทยแล้วพระไทยแล้วแนวสาวนาบ่มีค่าวาสนาสำนองสำนองพี่มองข้ามว่าดำใจน้องช้ำมีตั้งแต่รำพันวาสนาสาวดำพี่สั่งทาง เอ้ยนอลงได้ น้อยใจตัวเองเหลืออนา ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองตกหลุมรักเพราะคุณน้ำตานองสุดสมองนองน้ำตาเหมือนกาดำดำหรือแล หรือแลขอให้แลดเนอพี่ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกพี่อย่าตีน้องพี่เอ๋ยพี่อย่าเย้ย อย่าเย้ยว่าตั้งแต่นางดำท่านได้หม่ำสักคำย่านแต่นางสิตามมามือบาง น้อยใจตัวเองเหลืออนา ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองตกหลุมรักเพราะคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองนองน้ำตาเหมือนกาดำดำหรือแล หรือแลขอให้แลเดนอพี่ใจ บ่ดำดอกพี่อีอีอีดอกพี่และตีน้องพี่เอ๋ยพี่ยาเยย ยาเยยว่าตั้งแต่นางดำขั้นได้มั่มสักคำย่านแต่นาง สิตามมาเมื่อบา
ขอบคุณหลายๆนะคะ คนอีสานจริงๆเนี่ยเขายิ่งรักชาติมากเลยนะคะใครนะมากล่าวหาคนอีสานได้ใช่ไหมคะ ค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะอดทนอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ สมัครสมานสามัคคีพวกเราไว้นะคะอย่าหวั่นไหวนะคะแล้วก็เราคิดดีทำดีต้องได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ